ถึงแล้วนะครับ เปลี่ยนสถานที่ใหม่ทำใหม่ เป็นครั้งที่สองนะที่มาที่นี่ แต่ว่า ซึ่งมีของเล่นใหม่นะครับ จะมีของเล่นใหม่ มีตรงนี้ใหม่ โอ้นี่โหด นี่คือแจ๋วมากเลย โอ้โห ขึ้นยังไงดีกว่านี้ โอเค เดี๋ยวก็ลองดีกว่านะครับทีละอย่าง สองอย่าง โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงแรมนะน้องพีนะ
คีรีมายา
อยู่ที่คีรีมายานะครับจากโคราชเมื่อวานที่ได้ไปเล่นมะขาม Park นะครับ ผมก็จะสรุปนะครับเกี่ยวกับสนามมะขาม Park นะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะ มะขาม Park เนี่ยจากหนที่แล้วที่ผมได้ไปนะครับก็ จะบอกไงเป็นสนามที่แบบจะบอกไงอุปกรณ์ ไม่ค่อยจะมีอะไรที่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ แล้วอะไรพวกนี้ก็เป็นเหล็กที่ทำขึ้นมานะครับแล้วจะบอกไงกล่องอะไรพวกนี้ก็ทรุดโทรมมากเลยนะครับแต่เมื่อวานที่ผมได้ไปนะครับ มีอุปกรณ์ขึ้นมาใหม่แล้วก็มีการ arrange ที่ต่างๆขึ้นมาใหม่นะครับคือ ทำ ramp อีกข้างหนึ่งเป็นคล้ายๆ box เขาเรียกว่า box มหึมานะครับผมเล็กฝั่งหนึ่งเป็น ramp 2ตัวนะครับผม แล้วก็เมื่อวานผมก็ไม่ได้เล่นทั้งหมดนะต้องขออภัยแต่คือจะเล่นเท่าที่จะบอกไงตัวไหนที่น่าสนใจนะครับผม แต่การเปลี่ยนแปลงก็คือเห็นได้ชัดคือการวางนะครับวางตำแหน่ง และการทำจะบอกไง สถาปัตยกรรมของสเก็ตบอร์ดดีกว่าคือไม่ได้ทำมาแค่เล่นอย่างเดียวแต่ทำเป็นงาน art ด้วยซึ่งผมมองแล้วสวยดีนะครับไอตัวที่ว่าเป็นโค้งนี้แล้วขึ้นไปแล้วก็ลง สวยดีแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือโค้ง curve อย่างนี้นะครับ ก็ผมก็ได้ลองเล่นทั้งสองอันนะครับสำหรับตัวที่เป็นโค้งอย่างนี้นะครับโค้งลงมาเป็นคล้ายๆ ramp นะครับ มันจะบอกไงนูนขึ้นมาขอบลงมาอย่างนี้ ซึ่ง เล่นยากไหมก็ไม่ได้ยากเกินเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็เป็นอีก feel หนึ่งนะครับที่ขึ้นไปแล้วเฮ้ย ทำไมตรงกลางมันปูดอย่างนี้มันก็รู้สึกแปลกๆนะครับนิดนึงแต่ว่าองศาอะไรโอเคไหมโอเคเลยครับองศาขึ้นองศาลงอย่างนี้แจ๋วเลยครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เหล็กโค้งนะครับเหล็กโค้งแจ๋วครับผมว่ามันสวยดีครับมันทำให้ดูกับสนามสเก็ตดูสวยขึ้นมาทันทีเลยและอย่างหนึ่งอยู่ใกล้วัดด้วยนะก็ถ่ายเห็นวิววัดก็สวยนะครับ สำหรับตัวโค้งเนี่ยผมคิดว่าไอ้ตัวโค้งเนี่ยน่าจะใช้สแตนเลสเลยนะน่าจะใช้สแตนเลสเลยจากความรู้สึกที่ได้สัมผัสนะครับผมก็เล่นยากไหมเดี๋ยวต้องลองไปดู คลิปอีกอันหนึ่งนะครับว่ายากไหมนะครับสำหรับตัว curve นี่นะครับแล้วก็ตัว curve นี่จะมี box อยู่ข้างล่าง box อยู่ข้างล่างเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เห็นในคลิปเห็นผมคลุกแล้ว คือไม่ได้ติดจากข้างบนนะครับคือติดปูนข้างๆนะครับ ปูนข้างๆมันกระเทาะออกแล้วมันก็เป็นจะบอกไงเป็นแผ่นคราวนี้ล้อข้างๆมันก็ติดคึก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 นะครับตรงนี้อาจจะต้องซ่อมนะครับผมราวเหล็กก็มีหลายไซส์เหมือนปกตินะครับผมแต่เห็นน้องส่วนใหญ่ก็ไปเล่น box ก็จะไปเล่นไอ้ box ตัวเก่าๆกัน box เหล็กอะไรเงี้ยเพราะเหมือนว่าตัวนี้จะไม่ค่อยดีเท่าสักเท่าไหร่เพราะว่ามันจะติดปูนนะครับแล้วก็สัดส่วนเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็ได้คุยกับ น้องๆนะ local skate นะก็คือ เขาจะเริ่ม renovate และทำเพิ่มขึ้นนะครับเห็นว่าอย่างนั้นนะครับควรที่จะ ทำให้จะบอกสนามให้ใหญ่กว่านี้นะครับเพราะผมรู้สึกว่า เด็กเล่นสเก็ตเยอะมากเลยนะเพราะคืนแรกที่ผมไปตรงหน้าย่าโมเนี่ยตีหนึ่ง ยังมีเด็กเล่นอยู่เลยนะครับเต็มเลยครับเล่นแบบเล่นเยอะมากเลยนะครับสเก็ตบอร์ดนะ ก็ มีจะบอกไงที่โคราชก็มีหลายที่นะอย่างเช่นหน้าย่าโมแต่คนนี้ผมไม่ได้ไปนะคือ จะบอกไง มีธุระเลยไม่ได้ไป แล้วก็อีกอันหนึ่ง ก็ที่เซ็นทรัลนะครับ แต่เซ็นทรัลเขาบอกพื้นไม่ดีนะครับ เป็น car park ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ ก็เลยผลสุดท้ายก็มามะขามปาร์คพอมาก็โอ้เย่สุดยอดเลยนะครับผม โอเคนะครับ สรุปง่ายๆก็มะขามปาร์คได้อัปเกรดนะครับทำให้น่าเล่นขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ส่วนที่เป็นของเก่านะครับ ก็ยังเล่นได้ดีนะครับ ยังแข็งแรงนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ มะขามปาร์คนะครับ อยู่ตรงวัดพายัพนะ ผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมาดูกันนะครับผม แล้วคอยดูคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปนี่จะเกี่ยวกับน้องขมิ้นนะครับ น้องขมิ้นที่เล่นที่มะขามปาร์คนะครับ น่าสนใจมากนะครับ น้องคนนี้ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ Yeah. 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 อีกหน่อยไหมอีกหน่อยไหม อีกทีไหมอีกทีไหม